คิดว่าเป็นจุดแข็งของโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็เรามีแพทย์อยู่ประจำไม่มีการเคลื่อนย้ายไปไหน ไม่มีลาออกไม่ตายไม่
โทษนะพี่โทษนะ
ท้องไม่
โทษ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 
ทุกคนต่างไม่มีคู่ก็เลยทำให้ <laughs> มีคู่กันเลย ก็เลยจะอยู่ประจำไม่ย้ายไปไหนไม่มีการลาคลอดลาป่วยลาคลอดบุตรเลยครับ อันที่สามนี่จุดอ่อนคือเรามีพยาบาลเฉพาะทางไม่เพียงพอใช่ไหม NP ไม่มีเรามีไม่สมดุลมีแต่จิตเวชแต่เราไม่มีแผนกอื่นนะครับแล้วเรามีเอียงไปเอียงมาก็เลยถือว่าอาจจะไม่เหมาะสมกับอัตราส่วนนะครับ เจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่ ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของเรา แล้วก็เรายังขาดบุคลากรบางจำพวกเช่นโภชนากรนักรังสีเทคนิคการแพทย์ที่เป็นเจ้าพนักงานนะครับ สำหรับเรื่องเงินก็ ปีนี้เราได้งบค่อนข้างน้อยไม่เพียงพอกับความต้องการนะครับจริงๆงบเกือบทุกปีเนาะ ก็พยายามประหยัดทำให้เงินเราไม่เพียงพอ ก็ส่วนใหญ่ คนของเราไม่มีค่อยมีข้าราชการมีแต่ลูกจ้างเลยต้องใช้เงินบำรุงในการจ่ายเองนะครับ ก็เรื่อง material ก็คือเครื่องมือทางการแพทย์เรายัง เครื่องมือการแพทย์เรามีเพียงพอแต่ว่าเราขาดไอ้พวกอาคารสนับสนุนนะครับไม่มีโรงครัวไม่มีโรงรถไม่มีโรงซ่อม ไม่มีอาคารแพทย์แผนไทยกายภาพอย่างอื่นนะครับมีแต่ตึกกับไอ้ผู้ป่วยในเนาะ ก็อีกอย่างห้อง negative pressure ยังไม่มีนะครับ ส่วนเรื่องการจัดการนะครับ คือเรายังขาดการควบคุมกำกับการทำงานติดตามงาน ซึ่งเป็นจุดด้อยของการปฏิบัติตามนโยบาย HA ที่ยังไม่มีข้อที่ 4 PDCA เนาะในแค่ 3 ขั้นขั้นที่ 4 ไม่มี ก็การสื่อสารในองค์กรเราก็ยัง พูดคุยกันน้อยนะครับไม่ค่อยคุยกัน ส่วนใหญ่ก็แชทกันก้มหน้าทุกคนทางนั้นก้มหน้าหมดไม่มีใครเงยหน้าเลยนะครับ ยากเลย แล้วก็ เรื่องที่ดีของเราคือเรื่องระบบการ HRD เรามีวางแผนอัตรากำลังคนค่อนข้างดีให้เรื่องความก้าวหน้าเรื่องการไปศึกษาอบรมนะครับ ขอบคุณครับ
ปรบมือปรบมือค่ะเดี๋ยวให้ท่านผอ.ชัยวัฒน์ได้เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยว เรารู้สึกมันมากเราขออีกสัก